เปิดเส้นทางรักหวานโรแมนติกคลิกลงตัวในแบบของบี้กุ๊บกิ๊บ กลายเป็นข่าวเซอร์ไพรส์ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันเลยทีเดียวสำหรับข่าวคราวของนางเอกร้ายร่างเล็ก กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กับนักร้องและนักแสดงหนุ่มบี้ทัศภาคหนุ่มลูกครึ่งไทยไต้หวันที่ล่าสุดฝ่ายชายได้ประกาศข่าวดีในวันที่มาบวงสรวงเปิดกล้อง Club Friday to be Continue ว่าตอนนี้แฟนสาวได้ตั้งครรภ์แล้วหลังจากมีกระแสข่าวว่านางร้ายอักษรย่อกอไก่ไซส์มินิท้องกับนักร้องหน้าตี๋โดยหนุ่มบี้ยอมรับว่าเพิ่งทราบข่าวดีจากฝ่ายหญิงเมื่อ สี่ถึงห้า วันก่อนหน้านี้ ซึ่งในวินาทีนั้นที่ได้รับรู้จากกุ๊บกิ๊บทำให้เขาน้ำตาไหลเพราะว่ารู้สึกดีใจอีกทั้งก็ยังเผยด้วยว่าได้มั่นหมายกันแบบเงียบๆตั้งแต่วันเกิดกุ๊บกิ๊บเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาซึ่งก็ได้ไปฉลองวันเกิดกันที่เกาหลีนั่นเองหากเปิดเส้นทางรักของคู่นี้สามารถบอกได้เลยค่ะว่าเป็นคู่ที่หวานและโรแมนติกสุดๆและเป็นเรื่องของพรหมลิขิตด้วยที่ทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันเริ่มตั้งแต่ต้นปีเมื่อหนุ่มบีมาขายขนมจีบผ่านทางอินสตาแกรมมีการหยอดคำหวานกับฝ่ายหญิงเป็นประจำถือว่าเป็นการจีบข้ามรุ่นกันเลยทีเดียวเพราะว่านักร้องหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ปีส่วนสาวกุ๊บกิ๊บนั้นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งฝ่ายชายอายุน้อยกว่าฝ่ายหญิง สาม ปีแต่ว่าเรื่องอายุก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับหนุ่มบีเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าบีก็ยังคงเพียรพยายามตามจีบสาวกุ๊บกิ๊บแบบจริงจังออกสื่อกันให้เห็นแบบนี้แบบไม่มีกั๊กเลยขณะที่สาวกุ๊บกิ๊บเองก็โชว์หวานตลอดด้วยการแคปหน้าจอไลน์ที่คุยกับบีแบบหวานซึ้งโพสต์ลงใน ไอ จี ประกาศให้เห็นว่าหวานกันขนาดไหนความหวานของทั้งคู่ก็ยังมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องใน ไอ จี แม้ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาจะไม่ได้ระบุชัดเจนแต่ว่าทุกการกระทำและความรู้สึกที่ทั้งคู่มอบให้กันมันชัดเจนมากบวกกับความเพียรพยายามของหนุ่มบีที่เหมือนจะได้ผลเมื่อสาวกุ๊บกิ๊บแพ้ใจในความพยายามของหนุ่มบีเมื่อครั้งที่นักร้องหนุ่มเซอร์ไพรส์บินไปหากุ๊บกิ๊บถึงภูเก็ตแถมวันรุ่งขึ้นก็ยังบินกลับมาทำงานต่อนี่ถ้าหากว่าไม่ใช่รักหนุ่มบีก็คงไม่ทุ่มเทขนาดนี้แต่การกระทำที่ทำให้กุ๊บกิ๊บยอมรักบี้เป็นแฟนก็คงจะเป็นตอนที่กุ๊บกิ๊บบินลัดฟ้าจัดทริปท่องเที่ยวพักผ่อนฉลองวันเกิดที่ประเทศเกาหลีซึ่งงานนี้หนุ่มบี้ก็ได้บินตามไปด้วยอีกทั้งก็ยังจัดเซอร์ไพรส์หนักด้วยการขอกุ๊บกิ๊บเป็นแฟนในวันเกิดของสาวกุ๊บกิ๊บและณตอนนั้นกุ๊บกิ๊บก็ตอบตกลงทันทีงานนี้เธอถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวถึงกับต้องโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยว่า บีเตรียมพร้อมมาดีมาก ขนทุกอย่างมาจากไทย แถมยังเซอร์ไพรส์ได้อย่างแนบเนียน ฉันช่างเป็นผู้หญิงที่โชคดี สำหรับของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในวันเกิดครบรอบ สี่ ปีก็คือ ปีนี้ฉันมีแฟนแล้ว เกิดมาไม่เคยถูกใครขอเป็นแฟนได้โรแมนติกขนาดนี้ ขอบคุณทุกความตั้งใจ ความอดทน และความแสนดี ต่อจากนี้มาลองทำทุกวันที่มีให้ดีและมีค่าที่สุดไปด้วยกัน ส่วนฟากของหนุ่มบีเองก็ไม่รอช้า เมื่อฝ่ายหญิงยอม say yes เป็นแฟนแล้ว นักร้องหนุ่มก็โพสต์รูปแหวนเพชรที่กุ๊บกิ๊บสวมใส่ที่นิ้วนางข้างซ้ายให้เห็นกันจะๆไปเลย และมาถึงวันเกิดของหนุ่มบีที่ครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีไปไม่นานมานี้ นางร้ายไซส์เล็กก็จัดหนักเซอร์ไพรส์ให้หวานใจเช่นกัน โดยการแท็กทีมกับคุณแม่ของหนุ่มบีและก็ครอบครัวของเธอ มาร่วมจัดเซอร์ไพรส์ในธีมเกาหลีสวัสดีบิ๊กแบง งานนี้ก็เลยทำเอาหนุ่มบีเป็นปลื้ม แถมภายในงานก็ยังมีช็อตฟิน น่ารักฟุ้งฟิ้งให้หลายคนได้อิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียว ความหวานของทั้งคู่ก็ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องใน ไอ จี กระทั่งล่าสุดที่ทั้งคู่ปลูกต้นรักจนเจริญงอกงาม แต่กิ่งก้านสาขาจนออกผล เมื่อหนุ่มบีออกมาประกาศข่าวดี ซึ่งขณะนี้แฟนสาวได้ตั้งครรภ์ได้ สิบ สัปดาห์แล้ว ย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้ กุ๊บกิ๊บเป็นที่รู้จักกันเพราะว่าเป็นหวานใจของพระเอกหนุ่มชื่อดัง มาริโอ เมาเลอร์ ที่คบหากันอยู่นานหลายปี และเลิกรากันไปในที่สุด ซึ่งนางร้ายชื่อดังก็ครองตัวเป็นโสดมาพักใหญ่ กระทั่งมาแพ้ใจให้กับหนุ่มบี ที่ตามจีบแบบหวานหยดย้อย และตอนนี้นักร้องหนุ่มก็กลายเป็นว่าที่ของคุณพ่อของลูกไปแล้วค่ะ